สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ครับผมมา ดูรถจ้างรถ น้องในหมู่บ้านมาไถเพื่อจะเตรียมยกร่องปลูกส้มโอครับผมบริเวณพื้นที่ตรงนี้ ลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย ก็เนื้อที่ รวมๆแล้วรวมทั้งที่ปลูกไปแล้ว ประมาณไร่ครึ่งแล้วก็ที่ยังไม่ได้ปลูกก็ประมาณ3ไร่โดยเฉลี่ย รวมๆกันตรงนี้ ก็ เนื้อที่ก็จะประมาณ 5 ไร่ได้ครับ ที่จะปลูกส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามครับแล้วก็ จะปลูกลิ้นจี่พันธุ์นพ.1ด้วยครับผมเพื่อ ลดความเสี่ยงทางด้านการตลาดก็คือเวลาที่เราปลูกไม้ผลชนิดเดียวถ้าเกิดว่าราคามันขึ้นมันลงหรือราคาดีไม่ดีเราก็จะได้มี ผลไม้อย่างอื่นมาเฉลี่ยรวมทั้งการให้ผลผลิต ที่มันเป็นฤดูกาลเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราทำการตลาดที่หนักเกินไปแต่ถ้าเรามีผลผลิตแยกกันอย่างเช่น ประมาณเดือน เมษาเราขายลิ้นจี่ ประมาณเดือนสิงหาเราขายส้มโอแล้วก็เดือนกุมภาในปีถัดไปเราขายส้มโอแล้วก็เดือนสิงหาเราขายส้มโออะไรอย่างเนี้ยครับ มันก็จะกระจายกันจะไม่เอาผลผลิต ทั้งหมดทั้ง แปลงนี้แล้วก็แปลงอื่นด้วยกันไปรวมกระจุกไว้ ในการทำงาน ครั้งเดียวใน1ปีหรือว่า2ครั้งใน1ปีอย่างนี้ครับ พยายามกระจายผลผลิตในไร่ของเราว่าเดือนนี้เราทำงานตัดแต่งต้นแล้วก็บำรุงดูแลรักษาหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปเดือนหน้าเราไปทำผลไม้อีกอย่างหนึ่งเดือนแล้วก็ดูแลต้น ฟื้นฟูต้น เดือนถัดไปเราไปทำไม้ผลอีกอย่างหนึ่งประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลในไร่ที่ผมปลูก วางแผนที่จะปลูกไม้ผลรวมๆกันแล้วก็ประมาณ8ไร่8ไร่ก็จะมี ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม แล้วก็ลิ้นจี่พันธุ์นพ.1แล้วก็ จะเอามะยงชิดมาปลูกประมาณ1ไร่นะครับวันนี้คือไม้ผลที่เราเตรียมไว้ส่วนอื่นๆ ก็เป็นประเภทแบบปลูกกินนะครับไม่ว่าจะเป็นทับทิมเมล็ดนิ่มหรือว่ามะนาวส้มโอพันธุ์อื่นๆมะพร้าวมะม่วงพวกนี้ครับอันนี้ก็คือเราจะ ปลูก เป็น ให้มันคละกันให้มีความหลากหลายในแปลงเดียวกันแต่พวกนั้นก็เน้นว่าเป็นปลูกกิน นะครับ อ้าวเสียงรถเขาคุยกันครับ ครับวันนี้มาแบ่งปันประมาณนี้ครับผมประชาชนเราบรรทุกไปนาด้วยเนี่ย
ว้ายว่ามันสำบายบ่แม่นแต่ปานนั้นก็พากันลงทุนว่าซั่นแสนสองแสนโอ้
ต้นมะนาวเหล่านี้ก็จะ เอารถดันออกเพราะว่าต้องการจะ ไถชักร่องเพื่อปลูกส้มโอครับผมมะนาวต้นนี้ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ขวาง กลางระหว่างแปลงที่ปลูกใหม่กับที่ปลูกดั้งเดิมอยู่แล้วก็เลยจะดันต้นมะนาวออกแล้วก็ชักร่องเพื่อทำร่องปลูกส้มโอครับผม ใช้ ผานใบสับดันเข้าไปเพื่อจะให้ต้นมะนาวล้มแล้วก็ จะดึง คล้ายๆเราใช้ตะขอเกาะชักดึงออกนะครับ มะนาวพันธุ์แป้นสุกประเสริฐครับผม ก็เอาออกเพื่อจะทำร่องปลูกส้มโอเหลือไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ก็ 4-5 ต้นครับแต่ว่า ต้นที่เอาออก จากจุดที่รถกำลังเอาหางเกี่ยว เอาหางดัน ยาวไปตามทิศทางด้านซ้ายมือไปทางด้านนู้นนะครับด้านหน้ารถนู้นนะครับไปอีกหลายต้นนะครับเพื่อจะชักร่องทำร่องปลูกส้มโอครับ หลังจากที่เอาหางดันเสร็จแล้วเราก็จะเอาผานดันด้านหน้า ดันเข้าไปนะครับที่ต้องใช้หางเข้าไปเกี่ยวก่อนเพื่อต้องการให้ต้นมะนาวทรงพุ่มของมะนาวซึ่งมันมีความกว้างนะครับ มัน แตกหักไป มันจะได้ไม่ดีดหน้ารถเวลาที่เรารถดันเข้าไปนะครับ พอได้แล้วเราก็ เอาผานหน้าเข้าไปดันดัน เพื่อทำลายต้นมะนาวให้มันหลุดออกไปจากจุดตำแหน่งเดิมครับผม มะนาวนี้ทำลายไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นต้นเสียบยอดครับผมซึ่งต้นตอเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นตอส้ม JC หรือว่าต้นส้มทอเยอร์นะครับ ที่เอามาใช้ทำต้นตอเสียบยอดเป็นแป้นสุกประเสริฐครับ อันนี้คือต้นมะนาวที่เอามาปลูกนะครับ แข็งแรงพอสมควรครับเพราะว่า มะนาวที่เรามาปลูกเนี่ยเป็นแบบเสียบยอดครับ ไม่ใช่แบบกิ่งตอนถ้ากิ่งตอนเนี่ยมันไม่มีรากแก้ว รากมันก็จะไม่มีรากแก้วไม่มีรากหยั่งแข็งแรง มันก็จะออกง่ายนี่ของเราเป็นแบบเสียบยอดมีทั้งรากแก้วมีทั้งรากหยั่งที่แข็งแรงก็เลยจะ ดันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับผมก็เป็นงาน หนักพอสมควรสำหรับวันนี้สำหรับงานบุกเบิกป่ามะนาวแล้วก็ไถยกล่องปลูกส้มโอครับ ตรงจุดนี้มะนาวก็เอาออกครับ กำลังดันมะนาวออก ส่วนต้นงิ้วที่อยู่ด้านข้างงิ้วป่าเนี่ยเป็นไม้ที่ เริ่มจะมีน้อยแล้วนะครับ สำหรับผมมองว่าเป็นไม้ที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่เริ่มจะหายากรวมทั้ง เวลาที่เราทำการเกษตรต้นงิ้วเนี่ยเป็นไม้ที่มีกิ่งน้อยแล้วก็ พุ่มมันจะยกสูงนะครับจะไม่บังแสงต้นไม้หรือไม่บังแสงการทำเกษตรของเราผมก็เลยจะไม่เอาออกนะครับต้นงิ้วก็จะอนุรักษ์ไว้นี่เป็นงิ้วป่างิ้วดอกแดงนะครับทางภาคเหนือเนี่ยเขาเอาดอกมันไปทำน้ำยาขนมจีนหรือว่าไปทำอาหารไปปรุงอาหารได้นะครับทำกับข้าว ก็เลยต้องอนุรักษ์ไว้ครับผมเสียดายครับ เพราะผมเติบโตมาผมก็เห็นต้นงิ้วเนี่ย มีอยู่หลายๆต้นอยู่ในไร่ในสวนแต่ทุกวันนี้มีแต่ต้นลูกของมันที่มันหลงเหลืออยู่ตรงนี้ผมก็จะอนุรักษ์ไว้ครับเป็นความทรงจำที่ดีครับผม ต้องทำการดันออกครับผม เปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งใหม่ครับ ก็ไม่ใช่ว่ามะนาวไม่ดีนะครับแต่เราต้องการทำการบริหารจัดการแปลง เพื่อให้มันง่ายต่อการ ยกร่องแล้วก็ปลูกใหม่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ลากลงไปไว้ในหุบนู่นนะครับ เพราะในหุบนู้นปกติน้ำมันจะท่วมขังเราทำอะไรไม่ได้ก็ลากเอากิ่งมะนาวนี่แหละครับ ลงไปไว้ด้านนู้นส่วนจะจุดจะเผาปกติแล้วผมไม่จุดไม่เผาอยู่แล้วครับเอาไปเก็บไว้ด้านนู้นนะครับ ดันเสร็จเรียบร้อยครับดันต้นมะนาวเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการไถพรวนดินเพื่อเตรียมยกร่องครับผมมาดูกันว่าใบไถที่มีลักษณะแปลกๆหยักๆแฉกๆแต่ละใบทำหน้าที่อะไรมาสอบถามเจ้าของรถครับตัวนี้เอื้นว่าผานสับใบหรือผานใบสับครับ
ผ่านสับหมกครับเพื่อนนะครับ
ฮะ
สับหมกครับ
สับหมก
ครับ
สับหมกกันอันใบแต่ละใบนี่มันทำหน้าที่จังไดอันซี่ให้ผมได้เป็นยังครับผมสิถ่ายลงวิดีโอ
ตัวนี้ ทำหน้าที่สับน้ำนาครับ
ครับผม
สับให้หญ้ามันขาดไปก่อนครับตัวนี้เป็นตัวไถนะครับตัวนี้ทำให้ตัวหน้านะครับ
โอ้ตัวน้อยทางหน้าเป็นตัวสับ
ครับทำให้ตัวนี้ไถครับ
ตัวนี้เป็นตัวไถ
ครับ
คันถ้าบ่มีตัวสับนี่มันสิเป็นแบบเขาไถของเคี้ยวมูนุยปุ้ยเห็นบ่ครับ
แม่นะครับมันตูดไปเลยครับ
โอ้ครับผม
ตัวนี้ก็สับให้ตัวหลังครับตัวนี้ครับ
โอ้ตัวน้อยอยู่ข้างหน้านี่หน้าที่สับตัวข้างหลังนี่มีหน้าที่ไถ
แม่นะครับผม
โอ้ครับครับครับ
ก็จุดนะครับความหมาย
ครับ
ครับก็จุด
โอ้ขอท่าครับ
ครับแต่ว่าผ่านสับเนี่ยต้องน้อยกว่าตัวไถครับ
โอ้ครับให้สังเกตเบิ่งมันอยู่ข้างหน้านี่ต้องน้อยก็ตัวไถ
ครับค่าซ้ำกันก็ได้ครับแต่ว่าไม่ไถได้ตื้นคือน้ำค่ำครับ
โอ้ตัวหน้าถ้ามันใหญ่ซ้ำกันนี่มันสิค้ำตัวหลังแม่นบ่ครับ
ครับมันไม่ค่ำไม่ไถว่าเขาครับนะครับมันค่ำมันคือ้บ่ลง
ครับโอ ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยครับ ผานสับหมกครับผม อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ บ่มีของบ่มีเคียสิมาของได้ครับผม ใส่ผานตัวนี้ตัวหน้าสับให้เรียบร้อยหมกลง ตัวหลังก็เป็นตัวไถเลิกดีขนาดครับ ล่องขี้ไถนี่ขั้นถ้าพื้นเสมอไถลงง่ายๆนี่ ล่องขี้ไถเลิกหลายเลิกเกินหัวเข่าครับประมาณ60 เซนได้ครับ ย่างบ่ดี บัดยามสิลงล่องขี้ไถขั้นบ่ได้ตั้งใจเผลอลงนี่ได้เอื้อนขวัญพุ่นล่ะครับผมเลิกดีหลายครับ ดินกับพุยดีดีครับดินล้วนปนทรายครับผม ไถอยู่ดีๆผมเห็นรถไถหยุดจอดอยู่พักหนึ่งผมก็เลยเดินไปดูหน่อยครับว่ารถเกิดอะไรขึ้นผลปรากฏว่าอ้าว ใบไถหลุดซะแล้วครับหลุดออกมาจากเบ้าลูกปืนแล้วไม่เป็นไรครับปัญหามีไว้แก้เรานึกถึงเป้าหมายที่กำลังจะเดินทางไปหาเราแก้แล้วเราเดินต่อครับ ผลก็คือได้ไปเปลี่ยนเอาผานแบบใหม่มาคราวนี้เป็นผานใบหยักเหมือนกันแต่ว่าเป็นผานบุกเบิกผานสี่ครับผมได้ความลึกของ ขี้ไถที่ไถลงไปได้ลึกกว่าเดิมอีกครับผมยิ่งชอบใจเลยครับเอาลุยกันต่อครับผม สรุปการเตรียมแปลงปลูกไม้ผลก็คือส้มโอและก็ไม้ผลอื่นๆในการเตรียมแปลงปลูกในวันนี้ก็คือ มีอยู่ขั้นตอนที่1เราทำการเคลียร์ลิ่งพื้นที่โดยการใช้รถไถดันต้นไม้ต้นมะนาวออกเพื่อจะให้พื้นที่มันโล่งกว้างแล้วก็ไถได้ง่ายนะครับแล้วก็จะชักล่องก็ทำง่าย2ก็ไถพรวนดินครับผมโดยการใช้ใบสับหมก หรือแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใช้หลังจากที่ใบสับหมกมันพังแล้วเราก็มาใช้ ใบบุกเบิกใบผานไถบุกเบิก ใช้เป็นใบสี่นะครับเป็นผานสี่ หลังจากที่ไถพรวนดินทั่วทั้งแปลงเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนที่3ในวันนี้ก็ ทำการยกร่องครับผมขนาด8คูณ8เมตร8คูณ8เมตรหมายถึงว่าเราทำร่องขนาดหน้ากว้าง8เมตรนะครับแล้วก็ยาวไปตามแถว นั้นเวลาที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะปลูกระยะห่างต่อต้นนะครับเราปลูกห่างที่8เมตร แล้วก็ระยะห่างระหว่างแถวนะครับ ถ้าวัดจากต้นไม้จากต้นหนึ่งไปถึงอีกต้นหนึ่ง ก็จะได้8เมตรเท่ากันเราปลูกแบบสับวางอันนี้คือระยะ8คูณ8เมตรที่ผมทำแปลงขึ้นมานะครับ เสร็จจากนั้นเสร็จจากขั้นตอนการยกร่อง8คูณ8เมตรแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ วัดระยะครับผมโดยการใช้เทปวัดระยะ เป็นสายเทปคล้ายๆที่เราใช้วัดตัวเวลาตัดเสื้อผ้านะครับแต่ว่าเทปนี้มันจะยาวทั้งยาวขนาดความยาว50เมตรก็เอามาวัดระยะ ปักไปทุกๆ8เมตรนะครับก็ปักไม้เพื่อทำเป็นสัญลักษณ์ว่า ตรงที่เราวัดมาแล้วตกที่8เมตรเนี่ยตรงนี้คือจุดที่เราจะปลูกต้นไม้นะเราก็ปักไม้ไว้นะครับเพื่อจะได้เช็คยอดนับจำนวนต้นไม้ที่เราจะต้องเตรียมมาปลูกได้ครบตามจำนวนนั้นนะครับและรวมทั้ง การวางระบบน้ำครับผม ครับเมื่อเราได้ยอดจำนวนไม้ที่ปักไว้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ตามระยะห่างแล้วก็คือจำนวนของต้นที่เราจะปลูกเราก็จะได้รวบรวมจำนวนนี้เพื่อไปซื้อหัวสปริงเกอร์จะได้มาพอดีนะครับรวมทั้ง ท่อน้ำที่เป็นท่อเมนก็คือท่อประธานเราจะใช้3นิ้วแบ่งมาเป็นท่อย่อยออกมาเป็นแสง2นิ้วแล้วก็มาเป็นอีก1นิ้วเวลาจะแบ่งเข้าต้นแต่ละต้นนะครับจะได้คำนวณค่าใช้จ่ายได้ถูกที่เราต้องไถยกล่องกันขนาดนี้ก็เพื่อให้การระบายน้ำในแปลงส้มโอนั้นมันทำได้ง่ายนะครับได้ไม่ต้องกังวลกลับมาทำงานมาหนักใจเรื่องของน้ำแช่น้ำขังส้มโอต่อไปเราก็มีแต่บำรุงทางดินทางใบจัดการเรื่องศัตรูพืชนะครับภาพที่ผมมานำลงช่วงท้ายนี้เป็นภาพที่ผมปลูกส้มโออยู่ที่สัตหีบที่บ้านมันได้ผลดีก็เลยเอาไปขยายผลที่ชัยภูมิครับผมยังไงก็รบกวนขอกำลังแรงใจจากพี่เพื่อนๆท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับอ๋อยการเกษตรครับผม